สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาข่าวนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับ SME Bank นะครับ SME Bank นะครับเป็นธนาคารเฉพาะกิจนะฮะเป็น สังกัดน่าจริงๆจะขึ้นตรงกับกระทรวงอุตสาหกรรมนะฮะก็วันนี้มีข่าวของเขานะฮะว่านะฮะพาดหัวข่าวไว้ว่าอย่างนี้บอร์ด SME Bank อนุมัติ พักเงินต้นและดอกเบี้ยนาน 2 ปี ยืดหนี้ยาว 10 ปีช่วย SME โอ้โหอะไรจะดีขนาดนั้นข้อมูลข่าวนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ เอาไปอ่านกันให้ฟังกันเลยแล้วกันนะเขาบอกว่าบอร์ด SME Bank อนุมัติพักเงินต้นและดอกเบี้ยนาน 2 ปี พร้อมยืดหนี้ยาว 10 ปีช่วย SME ย้ำ SME Bank ต้องแตกต่างจากธนาคารพาณิชย์นะครับ คุณสุริยะนะฮะจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่า คณะกรรมการธนาคาร พัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ผมเรียกสั้นๆว่า SME Bank แล้วกันนะครับได้มีมติอนุมัติผ่อนปรนเงื่อนไขการลดเงินต้น และดอกเบี้ยให้กับลูกค้าของธนาคารเพิ่มมากขึ้นอย่างน้อย 2 ปี อันนี้ผมว่าเขียนผิดนะไม่ใช่ลดเงินต้นนะคือ ไม่ต้องจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยนะ2 ปีมากกว่าจากเดิมที่ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของธนาคารแห่งประเทศไทย จะอยู่ที่ 6 เดือนนะก็คือการพักชำระหนี้เนี่ย6 เดือนของแบงก์ชาติแต่ SME Bank เนี่ยจะพักให้ 2 ปีนะน่าเป็นงั้นไม่ข่าวผิดนะไม่ใช่ว่าลดเงินต้นนะ นอกจากนั้นเรื่องของสัญญาที่ลูกค้าทำข้อตกลงไว้กับธนาคาร ก็จะมีการยืดระยะเวลาออกไปให้นานขึ้น 5-10 ปี นะจากเดิมซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 5 ปี เพื่อลดภาระในการผ่อนชำระให้กับ SME โดยทั้ง2มาตรการดังกล่าวนี้ลูกค้าของ SME จะต้องยื่นเจตจำนงที่จะเข้าร่วมโครงการด้วยตนเอง ไม่ใช่เป็นการดำเนินการให้โดยอัตโนมัตินะฮะ คือพักเงินต้น และดอกเบี้ยให้ 2 ปี และขยายระยะเวลาออกไปให้อีก 5-10 ปี นะครับนี่คือเงื่อนไขที่สุดยอดของเขานะฮะแต่ว่าใครจะเข้าโครงการได้นะครับต้อง เข้าไปคุยกับเขานะครับ มาดูเนื้อหากันนะเขาบอกว่าการพักชำระหนี้เงินต้นและการขยายการคืนเงินกู้ จะทำให้ธุรกิจ SME ที่มีผลกระทบจากไวรัสโควิด สามารถประคองตัวเองอยู่ได้ก่อนเบื้องต้น จากนั้นก็จะมีการเติมเงินอัดฉีดสภาพคล่อง นะครับที่ SME Bank เนี่ยมี product ต่างๆออกมามากมายเนี่ยนะจะคืออันดับแรกคือเยียวยาก่อนพักก่อน อันดับ2เดี๋ยวจะหาเงินฉีดให้แต่อันนี้ไม่แน่ใจจะฉีดได้จริงหรือเปล่านะแต่พักอาจจะไม่ยากแต่หาเงินเสริมให้เนี่ยอาจจะยากนะครับ ต่อมาเขาบอกว่าทั้งนี้นะฮะหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5.22% โอ้ หนี้เสียของ SME Bank นี่ถือว่าเยอะนะ 5% นะตามมาตรฐานเขาบอกถ้าเกิน 3% นี่ก็น่ากลัวละ SME Bank 5.22% นะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะจึงต้องมองว่าการปรับหลักเกณฑ์ดังกล่าว จึงไม่น่าห่วงเท่าใดนัก โดยตน ก็คือ คุณสุริยะนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่า โดยตนได้เน้นย้ำเสมอว่า SME Bank จะต้องแตกต่างจากธนาคารพาณิชย์ทั่วไป เพราะ SME Bank เมื่อปล่อยสินเชื่อไปแล้ว สามารถทำให้บริษัทดังกล่าวดำเนินธุรกิจต่อไปได้ และมีผลกำไรนะฮะรัฐเองก็จะมีภาษีเงินได้เข้ามา แม้ว่าจะเกิด NPL บ้าง แต่ก็จะทำให้เกิดการจ้างงาน ซึ่งเปรียบเสมือนกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวานะครับ ตอนนี้มาดู คุณ นาฏนารีนะฮะรัฐปัตย์ กรรมการผู้จัดการ SME Bank กล่าวว่าสำหรับการยืดระยะเวลาผ่อนชำระหนี้ออกไปเป็น 10 ปีนั้น โดยหลักจะมุ่งเน้นที่ลูกค้าเก่าของธนาคารก่อน ส่วนรายใหม่จะต้องตั้งต้นใหม่ ทำสัญญาแล้วแต่ว่าสัญญากี่ปี ไม่ว่าจะเป็น 5 หรือ เป็นต้น นะฮะซึ่งในส่วนของรายใหม่เอง เวลาที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อในช่วง 1 ปีแรก ก็จะจ่ายชำระแค่ดอกเบี้ยอยู่แล้ว ซึ่งทำให้ไม่มีภาระที่หนักมากอยู่แล้ว นะครับ ขณะนี้นะฮะได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ของ SME Bank ฝ่ายสินเชื่อเร่งพบและหารือกับผู้ประกอบการ เพื่อที่จะสอบถามถึงความเดือดร้อน โดยเฉพาะลูกหนี้เดิมนะก็จะต้องปรับโครงสร้างหนี้ด้วย โดยพยายามให้ช่วยเหลือ ให้ถึง SME ทุกคนทุกกลุ่มทุกบริษัทให้มากที่สุดนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกหนี้ของ SME Bank นะครับ เข้าไปคุยกับเขาได้นะครับ พักเงินต้นและดอกเบี้ยนะฮะ2 ปีนะ แล้วก็ขยายระยะเวลาสูงสุดที่ 10 ปี เช่น คุณมีเงินกู้เขานะ ผ่อนจบภายใน 5 ปีหรือ 7 ปีเนี่ยเขาจะขยายให้ถึง 10 ปีนะครับ ลองเข้าไปคุยกับ SME Bank ดูนะฮะ ลองดู โอเคสำหรับวันนี้ผมไปละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ